สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะครับในภาคเรียนที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับคุณครูผู้สอนนะครับก็คือคุณครูมนตรีสัญญากรหรือว่าครูเจ๋งนั่นเองนะครับ เชิญเข้าไปเรียนรู้ด้วยกันเลยนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไร มนุษย์ใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่ออะไรครับไปดูคำถามแรกนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ ในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันให้พบเห็นนะครับส่วนคำถามข้อที่ 2เราใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่ออะไร นะครับเราใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อการสืบค้นความจริงข้อเท็จจริงของเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่สังคมมนุษย์ในอดีตนั่นเองนะครับ นักเรียนรู้จักหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรบ้างครับ จากภาพนะครับภาพแรก นะครับพระพุทธรูปสีทองนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบอู่ทองนะครับ ต่อไปอันที่2เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลายๆคนคงเคยไปเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายน่าจะเป็นภาพเกี่ยวข้องกับอะไรครับเฉลย เงินพดด้วงนะครับซึ่งใช้แลกเปลี่ยนสินค้าในอดีตนะครับ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็จะแบ่งออกเป็นแบ่งตามลักษณะของหลักฐาน และแบ่งตามความสำคัญของหลักฐานนะครับไปดูประเภทแรกแบ่งตามลักษณะของหลักฐานนะครับก็จะแบ่งออกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร กับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับส่วนแบ่งตามความสำคัญของหลักฐานก็จะแบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น กับหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง นะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีพวกจารึกศิลาจารึกพระราชพงศาวดารจดหมายเหตุโหรนะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือหลักฐานที่มีการบันทึก ตัวอักษรลงไปในเรื่องราวนั่นเองนะครับ ประเภทแรกนะครับ จารึกหรือศิลาจารึกนะครับ ก็จัดเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับ จารึกศิลาจารึกเนี่ยเป็นวรรณกรรมชนิดลายลักษณ์อักษรอย่างหนึ่งนะครับ อาศัยการบันทึก บนเนื้อศิลาก็คือหินชนิดหนึ่งนะครับ ทั้งแผ่นหรือว่าเป็นแท่งก็ได้ โดยใช้โลหะแหลมขูดเนื้อศิลานะครับ ให้เป็นตัวอักษร เราเรียกกันว่าการจาหรือการจารึก ศิลาจารึกเนี่ยมีคุณค่านะครับ ในเชิงบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างมาก ผู้จารึกเนี่ยจะ มักจารึก เรื่องราวเกี่ยวกับ เหตุการณ์สำคัญหรือเกี่ยวข้องกับศาสนาตำรับตำราการแพทย์วรรณคดีต่างๆ ส่วนใหญ่ผู้ที่สั่งให้จารึกมักจะเป็นบุคคล นะครับ ที่มีอำนาจนะครับ ทั่วไป นะครับ ต่อไปไปดูประเภทต่อไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับ พระราชพงศาวดารนะครับ เป็นบันทึกเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ในด้านต่างๆนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือพระราชพงศาวดารที่ยังไม่ผ่านกระบวนการชำระ ก็หมายถึงคือให้ข้อมูลตามที่ผู้บันทึกเดิมเขียนไว้เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย เช่น พระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐเป็นต้นนะครับ ส่วนประเภทที่2ก็คือพระราชพงศาวดารที่ผ่านกระบวนการชำระแล้วนะครับ คือมีการตรวจสอบแก้ไขขึ้นนะครับ ในสมัยธนบุรีแล้วก็มาในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับทำให้เนื้อความและจุดประสงค์เนี่ยแตกต่างไปจากเดิม เช่น พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเป็นต้นนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ จดหมายเหตุโหรนะครับ เป็นงานเขียนของโหรประจำราชสำนักนะครับ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะครับ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในบ้านเมืองนะครับ ตามลำดับวันที่เกิดเหตุการณ์โดยสรุปสั้นๆขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรบ้างนะครับ มีอะไรกันบ้าง นะครับ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นพวกเครื่องมือเครื่องใช้ งานศิลปกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น โบราณวัตถุ แล้วก็โบราณสถานนะครับ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือ หลักฐานที่ไม่ได้มีการบันทึกตัวอักษรลงไป ในเรื่องนั้นๆนั่นเองนะครับ เชิญไปเรียนรู้กันต่อเลย หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ชนิดแรกก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ มนุษย์ในอดีตเนี่ยได้พัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อการดำรงชีวิตมากมายหลายอย่างนะครับ เช่น การสร้างอุปกรณ์ล่าสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ การปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ งานศิลปกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นบ้างนะครับ งานศิลปกรรมนี้นะครับ สร้างขึ้นด้วยแรงบันดาลใจนะครับ ทั้งทางด้านความเชื่อและสัญชาตญาณ นะครับ ในระยะแรกๆจะเป็นการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แล้วต่อมาก็ค่อยๆเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของตนเองลงไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนจัดเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งสิ้นนะครับ นักเรียน โบราณวัตถุก็จัดเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของโบราณ เป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซากมนุษย์ ซากสัตว์ ซึ่งมีอายุนะครับ เกิน 100 ปีขึ้นไปนะครับ จัดเป็นสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางโบราณคดีทั้งสิ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นมรดกของคนไทยนะครับ พวกเราก็ควรที่จะอนุรักษ์รักษากันไว้ด้วยนะครับ นักเรียน โบราณสถาน นะครับ เป็นสถานที่ที่ก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ หรือสถานที่ที่พบร่องรอยของกิจกรรมของมนุษย์ในอดีตที่มีคุณค่าในทางศิลปะ ประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับ พวกนี้ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ หลักฐานชั้นต้นนะครับ เรื่องต่อไป หลักฐานชั้นต้นหมายถึงคำบอกเล่าหรือบันทึกของผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงเลยนะครับ ได้แก่บันทึกการเดินทาง เวลาเดินทางไปไหนก็จดบันทึก จดหมายเหตุนะครับ จารึกต่างๆนะครับ รวมถึงสิ่งก่อสร้างนะครับ หลักฐานทางโบราณคดี โบราณสถาน โบราณวัตถุ เช่น โบสถ์ เจดีย์ วิหารนะครับ พระพุทธรูป ปูนปั้น หม้อไหต่างๆ เป็นต้นนะครับ หลักฐานชั้นรองนะครับ หมายถึงผลงานที่เขียนขึ้น หรือเรียบเรียงขึ้นภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วนะครับ โดยอาศัยคำบอกเล่า นะครับ หรือจากหลักฐานชั้นต้นต่างๆ ได้แก่ตำนานนะครับ วิทยานิพนธ์เป็นต้น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ระดับชั้นม.2 ก็จัดเป็นหลักฐานชั้นรองเหมือนกันนะครับ หลักฐานชั้นรองเนี่ยเขียนหรือสร้างขึ้นนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ผ่านพ้นไปแล้ว ผู้เขียนหรือผู้สร้างเนี่ยอาจไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ เช่น อนุสาวรีย์ที่สร้างเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์หรือบุคคลสำคัญ ตำนาน งานวิจัยทางประวัติศาสตร์ หนังสือประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยอ้างอิงข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นนะครับ เป็นต้นนะครับ เรามาสรุปหลังเรียนด้วยสื่อวิดีโออีกครั้งนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนเข้าไปดูที่ครูสอน หรือไม่ก็ดูจากวิดีโอนี้ด้วยก็ได้นะครับ เชิญไปดูวิดีโอกันได้เลยครับ
เรื่อง
เรื่อง
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
เมื่อศึกษาหนังสือประวัติศาสตร์ไทย
เมื่อศึกษาหนังสือประวัติศาสตร์ไทย
มักจะพบว่า
มักจะพบว่า
มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยอยู่หลายเรื่อง
มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยอยู่หลายเรื่อง
ที่ผู้ศึกษาต้องการรู้ในรายละเอียดแต่หาคำตอบได้ค่อนข้างยากว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
ที่ผู้ศึกษาต้องการรู้ในรายละเอียด แต่หาคำตอบได้ค่อนข้างยากว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
ปัญหาดังกล่าวเกิดจากการมีหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างน้อย
ปัญหาดังกล่าวเกิดจากการมีหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างน้อย
อย่างไรก็ตาม
อย่างไรก็ตาม
แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษร
แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษร
จะมีอยู่ไม่มากแต่เราก็สามารถใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆมาช่วยในการทำการศึกษาค้นคว้าได้เช่น
จะมีอยู่ไม่มากแต่เราก็สามารถใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ มาช่วยในการทำการศึกษาค้นคว้าได้
หลักฐานของชาวต่างชาติที่บันทึกเรื่องทางประวัติศาสตร์ไทยไว้
เช่น หลักฐานของชาวต่างชาติที่บันทึกเรื่องทางประวัติศาสตร์ไทยไว้
รวมทั้งหลักฐานประเภทโบราณสถาน
รวมทั้งหลักฐานประเภทโบราณสถาน
โบราณวัตถุ
โบราณวัตถุ
ภาพถ่าย
ภาพถ่าย
หรือหลักฐานทางโบราณคดีเป็นต้น
หรือหลักฐานทางโบราณคดีเป็นต้น
ซึ่งทำให้ประวัติศาสตร์ไทย
ซึ่งทำให้ประวัติศาสตร์ไทย
มีความสำคัญและทรงคุณค่าแก่การศึกษาต่อไป
มีความสำคัญและทรงคุณค่าแก่การศึกษาต่อไป
1. ลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
1. ลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
1. หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร
1. หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร
คือ หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร
คือ หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร
ลงบนวัสดุที่คงทนเช่น
ลงบนวัสดุที่คงทน
แผ่นหิน
เช่น แผ่นหิน
ใบลาน
ใบลาน
กระดาษเป็นต้น
กระดาษเป็นต้น
ซึ่งจะกล่าวพอสังเขป
ซึ่งจะกล่าวพอสังเขป
1. จารึกหรือจาน
1. จารึกหรือจาร
มีอยู่หลายลักษณะที่สลักเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นหรือแท่งหิน
มีอยู่หลายลักษณะ ที่สลักเป็นตัวอักษรลงบนแผ่น
เรียกว่าศิลาจารึก
แท่งหิน เรียกว่าศิลาจารึก
จารึกลงบนแผ่นทองคำ
จารึกลงบนแผ่นทองคำ
เรียกว่าจารึกลานทอง
เรียกว่า จารึกลานทอง
จารึกลงบนแผ่นเงิน
จารึกลงบนแผ่นเงิน
เรียกว่าจารึกลานเงิน
เรียกว่าจารึกลานเงิน
ที่จารลงบนใบลาน
ที่จารลงบนใบลาน
เรียกว่าหนังสือใบลาน
เรียกว่าหนังสือใบลาน
และยังมีการพบจารึกที่ฐานพระพุทธรูปอีกด้วย
และยังมีการพบจารึกที่ฐานพระพุทธรูปอีกด้วย
2. พระราชพงศาวดารเป็นการจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์โดยเขียนลงบนสมุดไทยหรือกระดาษของไทย
2. พระราชพงศาวดาร เป็นการจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ โดยเขียนลงบนสมุดไทยหรือกระดาษของไทย
ที่ใช้กันในสมัยก่อนเช่น
ที่ใช้กันในสมัยก่อน เช่น
พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา
พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา
ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตหรือเรียกสั้นๆว่าฉบับหลวงประเสริฐ
ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตหรือเรียกสั้นๆว่าฉบับหลวงประเสริฐ
ซึ่งถือเป็นพระราชพงศาวดารที่เก่าแก่ที่สุดที่มีเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน
ซึ่งถือเป็นพระราชพงศาวดารที่เก่าแก่ที่สุดที่มีเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน
พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา
พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับ British Museum
ฉบับ British Museum ตั้งชื่อตามสถานที่พบคือ
ตั้งชื่อตามสถานที่พบคือ
British Museum กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
British Museum กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ
พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา
พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา
เพราะมีพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏอยู่เนื่องจากทรงร่วมชำระด้วย
เพราะมีพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏ เนื่องจากทรงร่วมชำระด้วย
พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่
พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินท ร์รัชกาลที่
1 รัชกาลที่
1 รัชกาลที่
5 เป็นต้น
5 เป็นต้น
3. ตำนาน
3.
หมายถึงการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของบุคคล
ตำนาน หมายถึง การเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของบุคคล
โบราณสถาน
โบราณสถาน
โบราณวัตถุในอดีตที่สืบทอดต่อกันมา
โบราณวัตถุในอดีตที่สืบทอดต่อกันมา
โดยการบอกเล่า
โดยการบอกเล่า
จดจำ และมีการจัดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ในภายหลัง
จดจำ และมีการจัดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ในภายหลัง
สำหรับเรื่องราวที่เล่า
สำหรับเรื่องราวที่เล่า
มีทั้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
มีทั้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
เช่น
เช่น
ตำนานมูลศาสนา
ตำนานมูลศาสนา
สังคีติยวงศ์รัตนพิมพวงศ์
สังคีติยวงศ์รัตนพิมพวงศ์
หรือตำนานพระแก้วมรกต
หรือตำนานพระแก้วมรกต
สิหิงคนิทาน
สิหิงคนิทาน
หรือตำนานพระพุทธสิหิง
หรือตำนานพระพุทธสิหิงค์
หรือเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่เช่น
หรือเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่ เช่น
ตำนานจามเทวีวงศ์
ตำนานจามเทวีวงศ์
ตำนานเมืองเงินยางเชียงแสน
ตำนานเมืองเงินยางเชียงแสน
ตำนานอุรังคธาตุ
ตำนานอุรังคธาตุ
หรือตำนานพระธาตุพนม
หรือตำนานพระธาตุพนม
หรือเกี่ยวกับนิทาน
หรือเกี่ยวกับนิทาน
ความเชื่อเช่น
ความเชื่อเช่น
เรื่องพระร่วง
เรื่องพระร่วง
ท้าวแสนปมเป็นต้น
ท้าวแสนปม เป็นต้น
4. เอกสารส่วนบุคคล
4. เอกสารส่วนบุคคล
เป็นบันทึกส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้อง
เป็นบันทึกส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้อง
หรือผู้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ
หรือผู้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ
ถือว่าเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก
ถือว่าเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก
เอกสารส่วนบุคคลที่สำคัญเช่น
เอกสารส่วนบุคคลที่สำคัญ
จดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน
เช่น จดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน
พระราชกิจรายวันในรัชกาลที่
พระราชกิจรายวันในรัชกาลที่
5 จดหมายเหตุความจำของกรมหลวงนรินทรเทวี
5 จดหมายเหตุความจำของกรมหลวงนรินทรเทวี
และบันทึกของคณะราษฎรหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
และบันทึกของคณะราษฎรหลายท่าน ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
พุทธศักราช 2475 เป็นต้น
พุทธศักราช 2475 เป็นต้น
5. หนังสือราชการ
5. หนังสือราชการ
เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการ
เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการ
เช่น
เช่น
หมายรับสั่ง
หมายรับสั่ง
หนังสือราชการ
หนังสือราชการ
รายงานการประชุมต่างๆพระบรมราโชวาทเป็นต้น
รายงานการประชุมต่างๆพระบรมราโชวาท เป็นต้น
ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ
ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ
เพราะเป็นบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง
เพราะเป็นบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง
หนังสือราชการดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นของสมัยรัตนโกสินทร์เกือบทั้งสิ้น
หนังสือราชการดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นของสมัยรัตนโกสินทร์เกือบทั้งสิ้น
6. บันทึกของชาวต่างชาติ
6. บันทึกของชาวต่างชาติ
เป็นเอกสารของชาวต่างชาติที่เขียนหรือบันทึกเกี่ยวกับเมืองไทย
เป็นเอกสารของชาวต่างชาติที่เขียนหรือบันทึกเกี่ยวกับเมืองไทย
อาจอยู่ในรูปของบันทึกประจำวัน
อาจอยู่ในรูปของบันทึกประจำวัน
การเล่าเรื่อง
การเล่าเรื่อง
หรือจดหมายเหตุ
หรือจดหมายเหตุ
โดยบางเรื่อง
โดยบางเรื่อง
อาจให้ข้อมูลนอกเหนือจากที่มีอยู่แล้ว
อาจให้ข้อมูลนอกเหนือจากที่มีอยู่แล้ว
หรือบางเรื่อง
หรือบางเรื่อง
อาจเป็นการเสริมข้อมูลที่ไทยมีอยู่
อาจเป็นการเสริมข้อมูลที่ไทยมี
เช่น
เช่น
บันทึกของชาวต่างชาติ
บันทึกของชาวต่างชาติ
ไม่ว่าจะเป็นบันทึกของจีน
ไม่ว่าจะเป็นบันทึกของจีน
โปรตุเกส
โปรตุเกส
ฝรั่งเศส อังกฤษ
ฝรั่งเศส อังกฤษ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
รายงานของพ่อค้า
รายงานของพ่อค้า
นักการทูต
นักการทูต
นักผจญภัย
นักผจญภัย
หมอสอนศาสนา
หมอสอนศาสนา
เช่น
เช่น
จดหมายเหตุลาลูแบร์ของซิมองเดลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในเมืองไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
จดหมายเหตุลาลูแบร์ของซิมองเดลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในเมืองไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
เล่าเรื่องกรุงสยามของบาทหลวงบาเลกัวมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในสมัยรัชกาลที่
เล่าเรื่องกรุงสยาม ของบาทหลวงบาเลกัวมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ที่เข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนา ในสมัยรัชกาลที่
3 และรัชกาลที่ 4 เป็นต้น
3 และรัชกาลที่ 4 เป็นต้น
2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานประเภทโบราณสถาน
ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานประเภทโบราณสถาน
โบราณวัตถุ
โบราณวัตถุ
เช่น
เช่น
โบสถ์
โบสถ์
วิหาร
วิหาร
โครงกระดูกมนุษย์
โครงกระดูกมนุษย์
เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเป็นต้น
เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเป็นต้น
ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่มีคุณค่าและสามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างมาก
ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่มีคุณค่าและสามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างมาก
ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น
ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น
และมนุษย์รู้จักนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเหล่านี้มาใช้ในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆสถานที่
และมนุษย์รู้จักนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเหล่านี้มาใช้ในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆสถานที่
ทั้งที่เป็นภาพเสียงหรือทั้งภาพและเสียง
ทั้งที่เป็นภาพเสียงหรือทั้งภาพและเสียง
เช่น
เช่น
ภาพถ่าย
ภาพถ่าย
แถบบันทึกเสียง
แถบบันทึกเสียง
วีดีทัศน์รายงานข่าวของสื่อมวลชนเป็นต้น
วีดีทัศน์ รายงานข่าวของสื่อมวลชน เป็นต้น
ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้และสามารถเก็บรายละเอียดของเหตุการณ์
ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐาน ที่ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ และสามารถเก็บรายละเอียดของเหตุการณ์
สถานที่ได้เป็นอย่างดีก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เช่นเดียวกัน
สถานที่ได้เป็นอย่าง ก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เช่นเดียว กัน
2. ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
2. ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่จากอดีต
หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่จากอดีต
หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งวัตถุ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งวัตถุ
เอกสาร
เอกสาร
จารึก
จารึก
โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้
โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้
1. หลักฐานขั้นต้น
1. หลักฐานขั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ
หรือหลักฐานปฐมภูมิ คือหลักฐานที่เป็นของร่วมสมัย
คือ หลักฐานที่เป็นของร่วมสมัย
เช่น
เช่น
เอกสารหรือบันทึกที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเหตุการณ์รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรง
เอกสารหรือบันทึกที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง รู้เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรง
เช่น
เช่น
ภาพถ่ายวัตถุร่วมสมัย
ภาพถ่ายวัตถุร่วมสมัย
เช่น โบราณวัตถุ
เช่น โบราณวัตถุ
เครื่องมือเครื่องใช้
เครื่องมือเครื่องใช้
จารึกเป็นต้น
จารึกเป็นต้น
2. หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ
2. หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ
คือหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
คือหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
โดยผู้บันทึกได้ยินคำบอกเล่าผ่านบุคคลอื่น
โดยผู้บันทึกได้ยินคำบอกเล่าผ่านบุคคลอื่น
หรือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคล
หรือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคล
ที่อาศัยข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น
ที่อาศัยข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น
เช่น
เช่น
หนังสือ งานวิจัย
หนังสือ งานวิจัย
บทความ
บทความ
รวมทั้งหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร
รวมทั้งหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร
เช่น
เช่น
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ละคร ข่าวโทรทัศน์เป็นต้น
ละคร ข่าวโทรทัศน์ เป็นต้น
อาจกล่าวได้ว่าหลักฐานทั้งสองประเภทนี้สามารถใช้เป็นข้อมูลได้ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง
อาจกล่าวได้ว่า หลักฐานทั้งสองประเภทนี้สามารถใช้เป็นข้อมูลได้ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง
ซึ่งในการศึกษาค้นคว้าหลักฐานจะต้องมีการตรวจสอบและประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นๆเสียก่อน
ซึ่งในการศึกษาค้นคว้าหลักฐาน จะต้องมีการตรวจสอบและประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นๆเสียก่อน
เนื่องจากหลักฐานทั้งสองประเภทอาจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและบิดเบือนไปจากความเป็นจริงได้
เนื่องจากหลักฐานทั้งสองประเภทอาจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและบิดเบือนไปจากความเป็นจริงได้
3. ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
3. ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะไม่ค่อยสมบูรณ์
แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะไม่ค่อยสมบูรณ์
แต่ก็มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมากเพราะหลักฐานข้อมูลทั้งหลาย
แต่ก็มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมากเพราะหลักฐานข้อมูลทั้งหลาย
ทำหรือเขียนขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น
ทำหรือเขียนขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง หรือมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์ หรือเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น
นอกจากนี้
นอกจากนี้หลักฐานข้อมูลเหล่านั้น
หลักฐานข้อมูลเหล่านั้น ยังสะท้อนให้เห็นโลกทัศน์
ยังสะท้อนให้เห็นโลกทัศน์
วัฒนธรรมประเพณี
วัฒนธรรมประเพณี
ตลอดจนความเชื่อของคนในสมัยก่อนด้วย
ตลอดจนความเชื่อของคนในสมัยก่อนด้วย
ดังนั้น
ดังนั้น
จึงเป็นเรื่องที่ทุกคน
จึงเป็นเรื่องที่ทุกคน
ควรจะช่วยกันเก็บรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ให้ดี
ควรจะช่วยกันเก็บรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ให้ดี
รวมทั้งช่วยกันสืบค้น
รวมทั้งช่วยกันสืบค้น
ว่ายังมีหลักฐานของไทยเก็บไว้อยู่ที่ใดอีกหรือไม่
ว่ายังมีหลักฐานของไทยเก็บไว้อยู่ที่ใดอีกหรือไม่
สำหรับหลักฐานของชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยก็สามารถให้ข้อมูลที่หลากหลาย
สำหรับหลักฐานของชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยก็สามารถให้ข้อมูลที่หลากหลาย
มากกว่าพงศาวดารหรือตำนานแต่ถึงแม้จะมีความสำคัญมากเพียงใดก็ตาม
มากกว่าพงศาวดารหรือตำนานแต่ถึงแม้จะมีความสำคัญมากเพียงใดก็ตาม
เมื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
เมื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
ก็ควรคำนึงว่า
ก็ควรคำนึงว่า
ชาวต่างชาติมีความแตกต่างจากคนไทย
ชาวต่างชาติมีความแตกต่างจากคนไทย
ทั้งทางด้านศาสนา
ทั้งทางด้านศาสนา
วัฒนธรรมประเพณี
วัฒนธรรม
โลกทัศน์วิถีชีวิต
ประเพณี โลกทัศน์วิถีชีวิต
ด้วยเหตุนี้
ด้วยเหตุนี้
เรื่องที่ได้มีการบันทึกไว้
เรื่องที่ได้มีการบันทึกไว้
จึงเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่แตกต่างไปจากคนไทย
จึงเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่แตกต่างไปจากคนไทย
4. แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
4. แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญคือ
แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญคือ
สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งรวบรวมเอกสาร
สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งรวบรวมเอกสาร
ตัวเขียนที่เป็นสมุดฝรั่ง
ตัวเขียนที่เป็นสมุดฝรั่ง
ภาพถ่ายเก่า
ภาพถ่ายเก่า
ส่วนสำนักหอสมุดแห่งชาติเป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทย
ส่วนสำนักหอสมุดแห่งชาติเป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั้งในพระนครและต่างจังหวัดเป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึก
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั้งในพระนครและต่างจังหวัดเป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึก
โบราณวัตถุ
โบราณวัตถุ
ศิลปวัตถุเก็บไว้จำนวนมาก
ศิลปวัตถุเก็บไว้จำนวน มาก
นอกจากนี้
นอกจากนี้
หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆบางแห่งก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้เช่นกัน
หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆ บางแห่งก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้เช่นกัน
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย
ส่วนหนึ่งมีการพิมพ์เผยแพร่โดยหลายหน่วยงานเช่น
ส่วนหนึ่ง มีการพิมพ์เผยแพร่โดยหลายหน่วยงาน
กรมศิลปากร
เช่น กรมศิลปากร
คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย
คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย
สมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยต่างๆการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นใช้ได้สะดวกพอควร
สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยต่างๆการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นใช้ได้สะดวกพอควร
แต่บางส่วน
แต่บางส่วน
อาจใช้จากฉบับสำเนา
อาจใช้จากฉบับสำเนา
เพราะต้นฉบับเดิมกระดาษกรอบและขาดง่าย
เพราะต้นฉบับเดิม กระดาษกรอบและขาดง่าย
ดังนั้น
ดังนั้น
การใช้จึงต้องระมัดระวัง
การใช้จึงต้องระมัดระวัง
และต้องช่วยกันถนอมรักษาเพราะหลักฐานเหล่านี้เป็นสมบัติที่สำคัญของชาติที่ไม่สามารถจะหาใหม่มาทดแทนได้
และต้องช่วยกันถนอมรักษา เพราะหลักฐานเหล่านี้เป็นสมบัติที่สำคัญของชาติที่ไม่สามารถจะหาใหม่มาทดแทนได้
ต่อไปก็จะเป็นชิ้นงานหลังการเรียนรู้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ สรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ออกมาเป็นแผนภาพความคิดหรือว่า mind mapping ก็ได้นะครับ แล้วตกแต่งนะครับ ให้สวยงามด้วยความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ